เกิดแท้เลย จัดแท้ดอกดี เอา เอาจัดเต็มไปเลย
หันหน้ามาใส่กล้องได้ไหมมึงก็เด้
ไอ้นกหันหน้ามา
หันหน้ามาใส่กล้องหน่อยดิสัตว์
วันนี้มา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ้ออะอะอะ
กูเจอแน่ดอกดี แม่กูยอมรับเลยถ้าเต้นมึงสุดยอดหันหน้ามาหันหน้ามา
เอาเอา ไอ้นกกินโปครับนกกินโป
เอาเอา ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
เฮ้อ
ลุกเพชรลุกเพชร
อะ
เด็กเด่นเลย
เด็กเดน เด็กเดนนะครับ เฮึบเฮึบ อะอะป๋าว่า
มึงเอ็ดดี้กันมึงเอ็ดดี้เจอกูแท้ จัดเต็มไปเลย เจอ ร้อยสองพันไลค์สองพันไลค์
อะไรสามแสนวิวครับผม นกกินโป เฮ็ดเฮ็ดอะอะ นกว่า ดึงไปดึงไป เอายาวไปยาวไปพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ด
วันวันดอกดี ไหนเบอร์คนไทยไปเลย
อืม
โอ้จบ
เฮีย
เรา